ความเชื่อเก่าๆทำให้เข้าใจผิดๆจริงหรือ กรรมใครๆก็เคยได้ยินคำนี้มาเสมอเวลาที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีชีวิตไม่เห็นโลดแล่นจะต้องแก้กรรมแล้วเพื่อนๆใครเคยไปแก้กรรมด้วยวิธีแบบไหนกันบ้างคะ ก่อนที่จะมาเจอกับพุทธวจนะเชื่อว่าทุกคนก็คงจะต้องผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อนทั้งการรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์นอนในโลงศพซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้หมดกรรมแต่อย่างใดดังเช่นที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้นำคำสอนของพระตถาคตมาเผยแพร่ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าใจถึงเรื่องของกรรมที่ถูกที่ควร
อย่าประมาทในชีวิตพระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตาย เราก็จะได้ ขวนขวายในการทำความดีในการทำกุศล ทีนี้โยมอยากทำกุศลแล้วโยมบอกว่าโอ้โหตายแล้ว มันมีโอกาสไปนรกเนี่ยมากถึง 99.99% เนี่ย แล้วทำยังไงผมจะรอด นะทำยังไงผมจะรอดผมจะแก้กรรมได้ไหม ทำกรรมให้สิ้นไปได้ไหมได้ เดี๋ยวบอกวิธีให้ง่ายๆไม่ต้องไปนอนในโลงบังสุกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดสวดสวดแล้วก็อ่ะรอดละ นะหรือจ่ายเงินไปซื้อหัวหมูบายศรีมีธูปเทียนไป บนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาราหูอะไรนี่ เราทำกันอุตลุดไปหมดเลยแต่ แก้กรรมได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้เธอกำลังเข้าใจผิด นะกำลังเข้าใจเรื่องกรรมผิด พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชา เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพก็เกิดขึ้น กรรมคือผืนนา ผืนนาคืออะไรบ้าง ผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเรา นะ จิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ยพระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเรานั่งอยู่ในสวนเนี่ยเดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้นคิดไปเรื่องนี้นี่วิญญาณออกจากร่างเราไปตลอดนะ เกิดดับตลอดสร้างภพใหม่ตลอด เราไม่เคยรู้สัจจะความจริงตรงนี้ ก็เลยปล่อยจิตคิดไปเพลินกับความคิดไปเรื่อยๆอนุสัยคือการผูกจิตติดกับอารมณ์ก็เกิดต่อเนื่อง พระองค์เรียกอนุสัยตรงนี้เรียกว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอนุสัยคือเครื่องผูก ในการสร้างภพและสร้างการเกิด การเกิดใหม่ของเราก็จะมีต่อเนื่องเรื่อยๆจบไม่ได้ ความเป็นเราเนี่ยมีที่อะไรความเป็นเราเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยมีกายไหมทุกคนมีกายแล้วทุกคนคิดว่าตัวเองมีจิตไหม มี อย่างน้อยสองอย่างนะ กายโยมนั่งเนี่ย จิตอยู่กับกายตลอดไหม ไม่ตลอดเรา นี่คือเหตุนี่คือปัจจัยของการมีวิญญาณเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นามรูปจะเจริญงอกงามได้เพราะมีวิญญาณไปตั้งถ้าวิญญาณไม่ตั้งที่ใดที่นั้นตาย แตกดับ ดังนั้นให้เราเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับกายเรื่อยๆ และถ้าเราทำเรื่อยๆอย่างเนี้ย ในที่สุด เราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานและอมตะธรรม พระองค์บอกเลยว่ากายคตาสติอันชนเราใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ได้อมตะแน่นอน วิธีแก้กรรมก็ง่ายๆแบบนี้ นะอยู่บ้านนั่งรู้ลมหายใจกรรมสิ้นแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินทอง ไม่ต้องไปทำพิธีอะไร พิธีต่างๆเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดไม่ใช่คำสอนของตถาคต เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ดังนั้นถ้าโยมศรัทธาในพระพุทธเจ้า โยมก็เจริญอานาปานสติ ปล่อยวางพิธีกรรมไม่ต้องไปสนใจ ไม่มีเครื่องรางของขลังของปลุกเสกอะไรที่มัน ขลังศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอะไรได้พระเจ้าบอกไม่มี รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์พระเจ้าบอกไม่มี นะ น้ำศักดิ์สิทธิ์มาลาดให้คนดีเลวพระเจ้าบอกมันทำไม่ได้หรอก ถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ดูสิ ลงไปอาบแม่น้ำคงคาบอกว่าขึ้นมาบริสุทธิ์แล้วโยมเชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อ นะอินเดียเชื่อ นะ แต่คนไทยบอกว่าถ้าอยู่ในขันเอามาพรมเนี่ยดีเห็นนะ นี่ก็ลัทธิบูชาน้ำเหมือนกัน เห็นนะ มันเปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นแหละ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับมิจฉาทิฏฐิพวกบูชาไฟบูชาน้ำบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์ บูชาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เราก็วิ่งแห่ไปภูเขาคิชกูฏเห็นไหม ภูเขาศักดิ์สิทธิ์คนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลย นะไปไหว้นั่งไหว้ภูเขากัน เห็นไหม เข้าใจผิดไหม นี่แหละความเข้าใจผิด อยู่กับบ้านแก้กรรมได้ดับกรรมได้ ด้วยอานาปานสติไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่ง ไม่เสียเวลาแล้วกรรมดับได้จริง นะ แล้วทำอย่างนั้นนะกรรมดับได้ไหมไม่ได้แถมกรรมยังพอกพูนขึ้นคือมิจฉาทิฏฐิพอกพูนขึ้น อกุศลพอกพูนขึ้น คติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิตรัสไว้กับคำนี้มีสองอย่างคืออะไร นรกและกำเนิดเดรัจฉาน เราไม่เคยทราบว่าถ้าเราไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นี่ คติเราคือนรกกำเนิดเดรัจฉาน โอ้สองคตินี้ไม่เคยทราบมาก่อนแต่พอมาเจอพระสูตรโอ้งานเข้าเหมือนกันเนอะงานนี้ต้อง วัดกันแล้วว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือเชื่อปริพาชก <laughs> ต้องปล่อยวางซะอย่างหนึ่งเพราะเวลาชีวิตเหลือน้อยแล้วไง โยมจะเอาชีวิตโยมมาเสี่ยงกับคำสอนปริพาชกหรือโยมจะเอาชีวิตโยมไปเสี่ยงกับคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้เลือกศรัทธากันเอง
ก่อนที่จะมาเจอกับพุทธวจนะ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะต้องผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อน ทั้งการรดน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์ นอนในโลงศพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้หมดกรรมแต่อย่างใด ดังเช่นที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้นำคำสอนของพระตถาคตมาเผยแพร่ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าใจถึงเรื่องของกรรมที่ถูกที่ควร ต่อจากนี้พวกเราชาวพุทธเกิดมาได้พบเจอกับพุทธศาสนาทั้งทีก็พึงกระทำไปในทางที่ถูกที่ควร ประพฤติปฏิบัติตนตามแก่นแท้ของหลักธรรมของพระตถาคตมากกว่าคำสอนที่ถูกบัญญัติสร้างขึ้นมาใหม่จากใครก็ไม่รู้กันเถอะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องแก่นแท้หลักธรรมพุทธวจนะ กดติดตามกันไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการเผยแพร่ธรรมะที่ถูกที่ควรและถูกต้องในทางตามคำพระตถาคตไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ และก็สวัสดีค่ะ